หมูผัดขิงคั่วแห้ง สวัสดีครับท่านผู้ชม Portong Channel มาแล้ว เพื่อไม่พลาดสาระที่ผมนำเสนอ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ หมูผัดขิงหรือหมูคั่วขิง เป็นอาหารที่แม่ทำให้ทานเป็นประจำตอนเด็กๆนะครับ จะทานกับข้าวต้มหรือว่าข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยทั้งนั้น ขิงคั่วน้ำมันจนหอม ผัดกับหมูหรือไก่ก็ได้ เป็นอาหารโบราณแบบจีนที่หาทานได้ยากแล้ว วันนี้อยากนำเสนอทุกท่านให้ลองทำทานกันนะครับ ขิงอ่อนหั่นฝอยประมาณสามขีด เอามาเคล้าเกลือป่นเพื่อลดความเผ็ดนะครับ คลิปนี้ก็แค่ทำให้ดูนะครับ แต่ที่บ้านเนี่ยปกตินี่จะผัดเลย แค่ล้างน้ำให้สะอาดก็เพียงพอแล้ว จากนั้นก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะครับ หมูสับ ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลาง ใส่น้ำมันค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ขิงลงไปผัด หรี่ไฟให้อ่อนลง ผัดขิงแบบนี้จะเป็นผัดแบบแห้ง ไม่ใช่ผัดขิงใส่เห็ดหูหนูที่มีน้ำขลุกขลิกที่เรามักจะเห็นเป็นประจำตามร้านขายข้าวแกงนะครับ ฉะนั้นการคั่วขิงหรือผัดขิงกับน้ำมันไฟอ่อนๆเนี่ย จึงเป็นงานที่ต้องอาศัยความใจเย็น ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ใช้เวลานานเลยทีเดียวครับ ระวังขิงจะไหม้นะครับ เราสามารถเติมน้ำมันเพิ่มลงไปได้ จะได้ผัดสะดวกขึ้นนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ของอร่อยเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับ ขิงจะเริ่มกรอบขึ้น เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ ใจเย็นครับ จนกว่าขิงเนี่ยจะแห้งกรอบจริงๆ ผัดไปก็ระวังขิงไหม้ไปนะครับ ตักขึ้นมาดูสักหน่อยสิ ใช้ได้ไหม อืม แบบนี้ยังใช้ไม่ได้ครับ อย่างนี้เรียกว่าทอดขิงได้ไหมครับเนี่ย แห้งกรอบเสมอกันแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เทน้ำมันออกจากกระทะเก็บเอาไว้เป็นน้ำมันขิง เอาไปทอดหมูทอดไข่ก็จะหอมขิงมากเลยครับ เอาขิงที่ผัดจนแห้งกรอบแล้วเนี่ยใส่กระทะกลับลงไปใหม่แล้วก็ตั้งไฟ หลังจากที่เราเอาน้ำมันออกไปแล้ว ใส่หมูสับลงไปครับ ผัดไป ขิงที่กรอบแห้งจะได้น้ำจากหมูสับ ขิงก็จะนุ่มลงนิดนึง ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ปรุงรสแค่นี้ก็พอแล้วครับ ไม่ได้ใส่ผงปรุงรสอะไรเพิ่มเติม แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผมผัดต่อจนหมูสุก บี้หมูสับที่จับตัวเป็นก้อนๆ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ และน้ำหมูแห้งหมด ไม่แฉะ ขูดเอาตรงที่ติดกระทะออกหน่อยครับ ของมันอร่อยตรงนี้แหละครับผมเสร็จแล้ว ใช้ได้แล้วครับ ผัดขิงคั่วแห้ง หาทานยากแล้ว อย่าลืมลองทำทานกันนะครับ ถึงใช้เวลาทำนานแต่ก็อร่อยคุ้มค่า คุ้มเวลา ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ